เที่ยวยุโรปครั้งแรกกับแฟน EP 3
เรามาต่อกันที่
นั่งรถไฟความเร็วสูงจาก
กรุงโรมไปปีซ่า
จังหวะนี้คือเรามาซื้อตั๋วหน้างานเลยทุกคน คือก็งงๆ แต่ก็ต้องรีบเดินเพราะว่ารถไฟจะออกแล้ว เราเพิ่งรู้ว่ามันมีจองในแอปด้วย แต่ก็นั่นแหละครั้งแรกก็ค่อนข้างลุ้นดีคอนเซปต์เดิมจุดเช็คอินคือจองที่พักใกล้แลนด์มาร์คไปเลย
และคอน จากที่เคยเห็นแต่แบบจำลอง
วิวหลักล้านจ้ะแม่หนูมาเห็นของจริงแล้วนะ คือสวยมากตื่นเต้นต้องรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเดิน
ความ
survey โอ้โหวิวคือดีมาก อิตาลีนี่ใช้คำว่าดีมากได้เปลืองจริงๆ คือถ่ายมุมไหนก็สวยไปหมด
ลืม
บอกที่นี่เปิดเข้าชมฟรีเดินได้ทั้งวันเดินให้ทั่วเดินให้รอบข้างบนหอเอนสามารถขึ้นชมได้นะ
จริงข้าง
แต่เราไม่ขึ้นขอชมอยู่ข้างล่างแบบสวยๆพอ
เสร็จจากจุดนี้เราก็ไปหาอะไรทานกัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อเลยมาเห็นรถม้า เลยขึ้นรถม้าชมรอบเมืองปีซ่าคือประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยเขาก็จะเล่าความเป็นมาของที่นี่
เลย
แต่ก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง เพราะเขาพูดเป็นภาษาอิตาลีบ้างภาษาอังกฤษบ้าง
ระหว่างนี้แม่ก็โทรหาฉ่ำเราพักที่ปีซ่า2 คืนแล้วเราก็จะไปต่อ
แต่ก็ยังไม่รู้จะไปไหนหาอะไรทานก่อน
ขนมปังแซนด์วิชที่นี่ใหญ่มาก
เดินเดินคุยกันไป อ้าว ไปเช่ารถกันดีกว่า ฉ่ำรอบเมืองไปเลยจ้า ไปก็ไม่รู้นะว่าจะไปไหนกัน ไม่มีแผนไม่มีอะไรเลย ขับไปเรื่อยๆ
จริงๆ
รถที่นี่ไม่เยอะนะ ขับสนุก ขับสบาย ขับชิล
แต่ต้องขับเลนซ้ายนะทุกคน เพราะว่ายุโรปขับข้างซ้าย
เราเปิดตาม Google Map นะทุกคน เราคิดว่าเราจะได้ไปดูพิพิธภัณฑ์กาลิเลโอ แต่ว่ามันปิดเสียดายมาก
แต่ไม่เป็นไรได้ชมเมืองก็ยังดี แต่ก็สนุกมาก
ขับรถรอบเมืองก็กลับมาถ่ายรูปที่ปีซ่าต่อ แต่เราก็เริ่มวีนนิดนึงเพราะว่าวันนั้นของเดือนมา
พอกลับมาเปิดดูก็แอบสงสารอยู่นะ
ที่ทนอารมณ์วีนของเราได้ในวันนั้นเก่งมากเลยนะ เพราะยังไงเราก็ไม่ผิด จบทริปอิตาลีเราก็จะไปต่อกันที่ประเทศกรีกจากสนามบินปีซ่าไปต่อที่เอเธนใช้เวลา
นั่ง
6 ชั่วโมง
แต่มีร้องไห้เพราะเกือบไม่ได้กระเป๋าเดินทางตอนเปลี่ยนเครื่องแฟนก็ตามเอามาให้จนได้
แต่ แล้วเป็นวันนั้นของเดือนคือ sensitive ทุกอย่าง sensitive ง่ายมาก
พอออกจากสนามบินเอเธนเราก็ได้ KFC เยียวยาใจ
ส่วนที่พักเราก็จองกลางใจเมืองเอเธนไปเลยฉ่ำๆ
ทุกอย่างให้เราเลือกเองจองเองก็จะประมาณนี้นะ
แฟนเป็นเจ้าของถิ่นแท้ๆแต่ไม่จองจ้ะให้เราจองนั่นแหละ จากนั้นเราก็จะขึ้นไปดูวิหารพาเทนอน
อ๋อนู่นนู่นนู่นเลยอยู่ปลายยอดนะทุก คนเห็นหรือเปล่า
Oh my God, it's such a long walk up there, I'm telling you. My God. Oh my God.
โอเค เดินไกลมากประมาณ 20 นาทีถึงนะคะ เราก็จะออกกำลังกายอีกแล้ว อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว ไม่หรอก สนุกดี อันนี้สตีฟบอกว่านะคะ เป็นประเทศที่เขาขายส่งออกรองเท้าเป็น
ปัจจุบันเขาไม่ได้ขายส่งออกนะทุกคน คือเขาผลิตใช้เองเป็นซะส่วนใหญ่ที่นี่ยังเป็นแหล่งประวัติศาสตร์อันยาวนานที่เราฟังกันมาในตำราเรียน
และ
เอาละได้เวลาเดินขึ้นไปชม
มีเสียงดนตรีด้วย
บรรยากาศทางขึ้นของเราก็จะประมาณนี้
เพราะนะแต่ฟังไม่ออกว่าแปลว่าอะไร น่ารักน่ารักก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเงียบมาก เงียบและลมแบบมันร้อนนะ แต่แบบมีลมเย็นตลอดอ่ะ ดีดีแบบไม่แออัด
Where are we going?
ไม่รู้แล้วว่าจะพาไปไหน สภาพไกด์เราอ่ะ บ้านเขาจริงปะเนี่ย
I made the Acropolis this way.
อีก8 นาที ซึ่งเราขึ้นบันไดมาแต่ไม่ได้นับนะว่าเท่าไหร่ ที่เขาจะพาไปดูก็คือเหมือนเราดูในตำราประมาณว่าเป็นเทพโพไซดอนอะแต่ที่เขาเรียกว่าโพไซดอน And this one, what you call?
Acropolis.
Coppers.
Acropolis.
A coppers.
Acrop.
<laughs> A croc.
Alis.
A list.
Yeah, Acropolis.
โอเค A cop a list โอ้เราก็จะไปขึ้นถึงนู่นเลย
You should have bought some water.
ใช่ ทำไมเราไม่ซื้อน้ำมา ข้างหน้าอาจจะมีเนาะ น้ำบ่อหน้าอีกแล้ว ตอนนี้ก็31 องศา ก็เริ่มร้อนแล้ว
และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงบนยอดวิหาร เราก็จะเห็นทั้งเมืองเอเธนส์ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในปีพ.ศ.
และเลย
2530 แน่นอนว่าประวัติศาสตร์ของประเทศนี้คือเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือจะเป็นอารยธรรมต่างๆ รวมไปถึงศิลปะกรีกนี่คือเด่นมาก แต่เดี๋ยวเราลืมเล่าก่อนขึ้นมาถึงวิหารเรามีปัญหากันนิดหน่อย เรื่องมีอยู่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเขาใช้ไม่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราใช้ได้มาวีนใส่เรา
ไม่ได้ แล้ว
คือจะให้เราทำยังไง ตอนนั้นเราก็ไม่ตกผนึกเนาะว่าต้องทำยังไงงอนกันฉ่ำเป็นไง
ต่อเติมไปด้วย
เลิศเธอไม่แคร์ฉันไม่แคร์งี้ ประเทศนี้เราจำขึ้นใจมาก เพราะครั้งหนึ่งชีวิตเรานั่งร้องไห้อยู่บนวิหารเอเธน พอลงมาจากวิหารเราก็ไม่คุยกันเลยจนเขามาง้อ งอนกันข้ามคืนข้ามวัน แต่ก็มาขอโทษเราด้วยการพามาซื้อของ
จะไปรอทำไมนี่ก็เลือกซะเลยค่ะ
Hi Ken. Look Barbie. ได้มาแล้ว
Okay.
Thank you.
It's
Sorry, I give back.
okay. No, too late.
Okay.
End.
And
Okay, now what do we do?
I don't know.
นั่นแหละความเอาแต่ใจของทั้งคู่
เอาจริงๆ ต่างคนต่างลดอีโก้ลงมันก็ไม่มีอะไรเลย
ไทยหลอด In Greek
Kalamaki.
คาลามากินี่เราก็มาที่ช็อป EVI a lot a lot เยอะมาก
จริงๆ เรามาตามหาทัวร์ที่ขายตั๋วเรือไปซันโตรินี
แต่รอบจองวันนี้เต็มแล้ว
ไว้เจอกัน EP 4 ที่ซันโตรินีนะ